All we need is somebody to lean on.
สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ชื่นชอบบอนนาไทย และไม้ด่างต่างๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวต้นไม้นะครับผมที่ผมได้ไปร่วม กิจกรรมมานะครับ ที่ของกลุ่มไม้ด่าง ThaiLand นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กันเลยดีกว่าที่ผมได้มานะประมาณสัก4ถึง ประมาณ4ต้นนะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะเป็นต้นที่1นะที่ผมได้มารู้สึกว่าจะเป็นด่างขาวนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดอะไรตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีเป็นมือใหม่นะครับผมเพิ่งจะมาเริ่มศึกษาบอนนาไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นด่างขาว อันนี้ก็จะเป็นใบ1ใบ2เขานะครับ อันนี้ได้มาฟรีๆนะครับผมพี่ๆเขาจัดกิจกรรมแล้วเราก็ไปร่วมเล่นกับพี่ๆเขานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้ใบใหม่ล่าสุดเลย ใบใหม่ล่าสุดก็จะออกมา ลายประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ได้เลี้ยงพักฟื้นมาประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับผมตั้งแต่ที่ร่วมกิจกรรมมา โอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นที่2เลยดีกว่านะครับ อันนี้ต้นนี้ก็มาจากวัดโบสถ์ทั้งนั้นเลยนะครับจากพิษณุโลกนะครับผม ของบ้านสวนริมบึงนะครับผมพี่ๆแอดมิน เขาส่งมาให้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นต้นที่2นะครับผม นี่ต้นที่2เดี๋ยวเราให้ดูใบกันเต็มๆใบนี้ก็ได้ไหม้ไปแล้วนะครับ ช้ำนิดหน่อย ก็ได้ไหม้จนเขาออกใบใหม่มานะครับใบใหม่นี่สวยมากเลยครับผม ใบใหม่เป็นใบนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับผมสวยต้นนี้ เลี้ยงดีๆ จัดทรงให้สวยจัดฟอร์มนะผมว่าสวยเลยแหละต้นนี้ นี่ก็จะเป็นต้นที่2นะครับผมที่ผมได้มา ไปร่วมกิจกรรม จะเป็นต้นที่2ส่วนต้นที่3ก็ พอดีน้องเขาเกิด ไม่รู้อะไรนะครับอาการช็อกนิดหน่อยนะครับ อยู่ๆก็ทิ้งใบไปเลย แล้วก็มีหน่อออกมาใหม่ให้นิดนึง ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนี่หน่อ เจอผมก็เลยต้องทำการอบนะ ก็เมื่อกี้ทักไปสอบถามพี่บาสนะครับผมก็ แกแนะนำให้อบนะครับผมให้เขามีใบใหม่ออกมาก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับของต้นที่3โอเค โอเคนะครับผมก็ต้นที่4เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ท้ายๆคลิปแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูต้นที่ผมได้ซื้อทางออนไลน์มานะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นของพี่ตะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจใช่ของพี่ตะ นี่ ของพี่ตะที่ซื้อมานะครับอันนี้ซื้อมาเป็นข้อนะครับผม เป็น รู้สึกว่าผมจะเลี้ยงมาจากข้อหนึ่งนะครับข้อละ100พี่แกขายข้อละ100เดียวนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเลี้ยงยากมากเป็นข้อเนี่ย อันนี้ก็เป็นใบที่1เขานะครับ มาใบที่2แล้วก็ใบที่3ใบที่3ไม่เท่าไหร่นี่ใบใหม่ออกมาเนี่ยคิดว่าจะเขียวยาวแล้ว นี่เป็นใบที่4เขานะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ว่ากำลังศึกษาใหม่นะครับผมแนะนำให้ซื้อเป็นต้นดีกว่านะ รู้สึกว่าเป็นข้อจะเลี้ยงยากมากเลยนะครับ แล้วต้นนี้ผมเลี้ยงแบบไม่ได้อบเลยนะ ก็เลี้ยงมาหลายเดือนแล้ว เพิ่งได้ต้นแค่นี้เองนะครับ แต่ถามว่าออกมาสวยไหมสวย เดี๋ยวผมขึ้นรูปต้นแม่เขาไว้ดูดีกว่านะครับเดี๋ยว ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นบอนนาที่ผมได้จากกิจกรรมมานะครับก็คือต้นที่4ก็คือต้นนี้เลย นี่นะครับ เป็นพาไลโซนะครับผมเป็นลายพาไลโซนะ ผมไม่แน่ใจว่าพาไลโซธรรมดาหรือพาไลโซทูโทนนะครับ ของวัดโบสถ์เขาจะมีอยู่2ตัวนะครับผม ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกครับ เรื่องบอนนาหรือว่าชื่ออะไรเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับผมก็เพิ่งศึกษาใหม่ ก็เลยยังงงๆอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้พี่ๆเขาบอกว่าเลี้ยงให้ดีนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาจากกิจกรรมนะครับผมได้มาฟรีๆเลยนะครับ แค่เข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมในกลุ่มไม้ด่าง ThaiLand นะครับเดี๋ยว 1,000 คนก็จะมีแจกอีกนะครับผม เราดูความสวยงามก่อนนะครับ ลายสวยมากนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมชอบที่ใบมันขาดก็คือ รู้สึกว่าวันนั้นพายุน่าจะเข้านะครับผม พายุเข้าทีนี้สเลนที่ผมกางไว้อะมันขาด แล้วฝนตกหนัก ก็เลยทำให้น้องเข้าใบขาดนะครับ ตอนนี้ผมจะเลี้ยงดูให้ดีเลยนะครับพี่ๆโอเค ลายก็ด่างลงก้านเลยนะครับ ตอนนี้ เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผมรักมากเลยนะ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งที่ผมรักมากด้วยนะครับผมก็คือผมได้พบเจอนะครับที่บ้าน เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมค่อยมาเล่าประวัติ สตอรี่ของต้นที่ผมเจอมานะครับผม
A few moments later.
นี่ไงครับต้นนี้แหละครับที่ผมได้พบเจอมานะที่บ้าน อยู่ดีๆเขาก็ผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะผมก็งงเหมือนกันผมก็เลยขุดมาเลี้ยง เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาเล่าสตอรี่ให้ฟังนะครับผม ไม่รู้ว่าด่างอะไร โอเคผมก็อยากฝาก เตือน เพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิก ใหม่ที่ว่ากำลังเล่นศึกษาบอนนาไทยนะก็ระวังตัวนี้ไว้กันด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น บอนนาญี่ปุ่น ซึ่งผมก็โดนหลอกขายมาเหมือนกันนะครับผม หลอกให้ดีใจนะครับเขาบอกว่าเป็นบอนนาไทยนะครับผม ผมก็ความที่เราไม่รู้นะเราหลงเชื่อเขา เราไม่ได้ศึกษามาก่อนด้วยนะครับผม ก็เลย โดนหลอกขายมานะครับในราคาที่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับผม ก็จะฝากเพื่อนๆนะครับคนที่ว่าเล่น ศึกษาบอนนาไทยใหม่นะครับก็คือให้ศึกษาดีๆนะครับผม ใบเขาก็จะออกอวบๆมีหยัก ที่ได้ถามพี่ๆมานะครับใบเขาจะมีหยักๆตรงนี้นะครับผม แล้วก็หู ใบหูเขาจะ ไม่ลึกนะครับ บอนนาญี่ปุ่นก็จะเป็นทรงเตี้ยๆนะครับผม ไม่ใช่ว่าเขาไม่สวยนะครับเขาก็สวยไปในรูปแบบของเขานะครับผมต้นไม้ทุกต้น ก็มีความสวยของแต่ละต้นนะครับผม และปลายไหลเขาจะออกมาแบบ สั้นมากเลยนะครับผมแล้วก็ลำต้นจะเตี้ย ถ้าข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ ทักท้วงหรือว่าคอมเมนต์เพิ่มเติมเลยนะครับพอดีผมก็เพิ่งเริ่มจะศึกษาใหม่นะครับผมยังไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับ นี่เห็นไหม ไหลเขาจะสั้นมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดู ต้นบอนนา ที่อยู่ข้างทางและผมขุดมาเลี้ยงนะครับผม นี่เห็นไหมไหลเขาจะยาวมากเลยนะครับ ต้นนู้นเห็นไหม ไหลโค้งมาถึงนู่น ผมก็ได้ขุดบอนนาข้างทางนะครับ เป็นต้นเขียวนะ มาศึกษาดูนะครับผม ลำต้นเขาก็จะสูงมากเลย ประมาณนี้ครับผมอันนี้ผมก็ตัดใบออกไปนะ ไม่รู้เขาเป็นโรคอะไร ผมก็เลยตัดทิ้งหมดเลย ก็ในกระมังนี้เลี้ยงไว้เพื่อศึกษานะครับผม มือใหม่ต้องศึกษาเยอะๆนะครับผม โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผม และกดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ขอบคุณพี่ๆกลุ่มไม้ด่าง ThaiLand นะครับ พี่ๆแอดมินทุกท่านนะครับ ที่มอบไม้ดีๆมาให้สมาชิกในกลุ่ม ได้เลี้ยงกันต่อนะครับผม ก็ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ